สวัสดีครับ ผมจ่าล้ำลูกชาวนา วันนี้มีสาระดีๆมาฝากท่านผู้ชม ไปชมพร้อมกันครับ ด้านหน้าท่านผู้ชมในขณะนี้ คือต้นพยอม พยอมหอมไก่ ปลูกแซมระหว่างต้นยูคาและไม้ต่างๆภายในสวน อายุสองปีนะฮะท่านผู้ชมเดี๋ยวจะซูมให้ดูใกล้ๆ ข้างล่างจะเป็นที่ชุ่มฉ่ำนะครับที่ชุ่มน้ำ น้องเขาสามารถเกิดได้ดีนะครับนี่นะฮะสังเกตดู ชอบน้ำพอสมควรนะฮะ ในช่วงนี้นะครับพวกต้นไม้ต่างๆ จะเร่งการเจริญเติบโตนะครับ อันนี้เป็นสูตรของจ่าล้ำนะครับ ถ้าไม่จำเป็น จะไม่ตัดแต่งกิ่งต้นไม้ ในช่วงฤดูฝนนะฮะ เพราะว่าช่วงนี้ให้เขา เอ่อเร่งผลิตต้น เร่งผลิตกิ่งก้านต่างๆให้เขาโตเต็มที่ก่อนนะครับ พอถึงหน้าแล้งนะครับถึงมาตัดแต่งกิ่ง อันนี้เป็นสูตรของผมเองครับ นี่คือต้นพยอมอายุสองปี มีประมาณยี่สิบต้นนะครับ วันนี้ ถ่ายคลิปมาฝากท่านผู้ชม ต้นพยอมนะครับอายุประมาณเจ็ดปีตามข้อมูล จะออกดอกให้กับเจ้าของสวนนะฮะ อันนี้ก็ได้สองปีแล้วนะฮะสองปีเศษ ดอกพยอมสีขาว ตากแห้งทำความทำความสะอาดดีๆนะเอาไปชงเป็นชาพยอมได้นะฮะ วันนี้นำสาระเกี่ยวกับต้นพยอม ไม้ป่าซึ่งโตได้ถึงเกือบสามสิบเมตรเลยนะฮะท่านผู้ชม ไม่ผิดเลยนะครับที่ มีคนรวยๆนะครับ เขาขุดล้อมนะครับไม่ใช่ขุดล้อมนะครับไปซื้อไม้ที่เขาขุดล้อม นะครับตาม สถานที่ขุดล้อมต่างๆ เอาไปปลูกประดับบารมี เพราะว่ามันเป็นไม้มงคลด้วยนะฮะ ต้นใหญ่ๆ อายุ สี่สิบห้าสิบ ปีนะครับเกือบแสนนะครับท่านผู้ชม รวมทั้งค่าบำรุงรักษาด้วย นะครับไอเราไม่เอาขนาดนั้นนะครับปลูกไว้ประดับสวนสักเก้าต้นสิบต้น วันนี้นำมาฝากท่านผู้ชม ต้นพยอม ขอบคุณท่านการติดตามรับชม พบกันใหม่คลิปหน้าโชคดีสวัสดีครับ